มาลูกอีพิงสิน่ะ
เอาไปลี่กินเนยไปลี่กิน
ไม่แช่ก็เห็นละงางอยู่
รถใหญ่ไผเด้
หันเข้าเข้าเข้าข้างใต้ก็เลยน่ะไอ้ข้านเบาเลย
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง ขัวอันข้าวคั่วตำแล้ว
ละงางอยู่บอกกันไปไหว้ก็ไผ่เขาก็บอกไปไหว้มองเอามา
เก็บไปไม่ใช่ไปก็ไฟพู
อัน ยายจอยเอาปลาทูออกไปทอดพี่น้อง กินเพลเพิ่นว่า
โอ้ยย่อก็บ่ได้ครับ
ได้ซ้ำมาแล้วลูกยางมันเขาคนเอารถใหญ่มันขึ้นบ่ได้ดอก เขาคนเอา
คนบ่
คนน่ะแล้ว มันขึ้นบ่ได้มันดอกมันห้อม
หยุดหยุดหยุดก็ได้
คนเอาหลายคนอยู่แม่แม่ลีดเอ้ย
อันมันฆ่าได้แค่ข้างนะบ่จักมันฆ่าทั้งคุณ โอ้ยสิไปดันก็ดันบ่ได้นะมันได้ฆ่ามันตกล่องบ่จัก
เก็บไปไม่แช่ชูนั่น
อีบ่พี่ย่อก็ย่อข้างพี่มันตกล่องอีพี่ ตกล่องนะ
เห็นแม่แล้วเห็นแม่แล้ว
มันตกล่อง
เห็นแม่แล้วแม่แม่เห็นปะ ไปซื้อของอยู่ปากซองพี่น้องรถน้องสลา
โอ้ยลูกน้อยก็คือเมื่อยเลย มามาหาขอยแม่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 ไอ้ให้แม่ให้ญ่
โอ ยหำเอ้ย
ให้แม่ยาอุ้มน้องก็หลินเด้อ
เห็นแม่น่ะปันเห็นศีลเห็นปลา แม่แม่โลด ติดลีลอติดแม่น่ะเพิ่นพ่อเพิ่นบ่นะ แม่
เรียกบังหนาอีได้
ไผฮ้อไผอุ้มบักหำน่ะ
ตะกี้น่ะอยู่น้ำกันนั่นบ่ได้เป็นหยังบ่ได้เห็นแม่มาเลย บายกันเลี้ยวบังหนา สบายดีพี่น้อง
ปลาอะไรหำหมอหำไปค้นน้ำนะครับผู้หำ
ใช่
คนเขาในเฮือนพุ่นเลยเฮ้ย
เอาเขาในเฮือนพุ่นลีดเขาไปในเฮือนพุ่น ไว้ในเฮือนก็พุ่น ไว้คนนิดหน่อยคน
ไปแม่มี่เอ้ยคนน้ำผู้ ผู้ละแพ็กละแพ็กลูก
คนหน้ามาเท่นคนหน้ามา
ในเฮือนในเฮือนผู้ อืมเพิ่นได้ยังแหน่เนาะมา
นะครับ
เพิ่นได้ยังแหน่เนาะมาเนี่ยเนาะเฮ็ดบุญนำพ่อ หลังจากที่นี่ก็หลังจากวันที่สี่แล้วก็ สามปีสามเดือนเนาะ จั่งพ้อกันอีกพี่น้องเอ้ย งานแม่นเจอกันใหม่
ไก่นี่
คันเฮานะเฮามักกะทุนเฮาใส่ก็สู้ไอ้พ่อเพิ่นน่ะหายแหล้ว ห่วยเฮาเมื่อยไหล่เฮ้ย เออ
มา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 
คือแล้ว ฮะ อันมึงเห็ดกินมึงเห็ดกินลายให้ได้ค่ะ ปลาทูได้ค่ะลายอยู่บ่
ตามมาหอบมาหุ้งกินเด้
โอ้ยหลายคนจะบ่กินบ่มึงก็ได้
นอนวะเนี่ย อ้าวนอนลงมาประตูสิเวยเลี้ยวหาบ้านนี่
แล้วแต่เลยนะเห็ดเลยนะ
ใช้ประเทศอยู่ใช้บ้านนี่
ได้แหละ หลายคนกินประเภทผู้ชายเห็ดได้อ้าว
อืม
ชั่วชั่วแม่มันนะไก่เด็กมันจังแค่
สบายดี มาเติมตื่นไปได้
ตัวนี้นี่มันสิได้ใส่ตู้เย็นเลยเฮ้ยไว้ หรือว่าสั้นใส่ซ้ำใส่น้ำไว้บ่เฮ้ย
โอ้ยแห้วเลย
อยากเหี่ยวเลยได้สั้นใส่น้ำไว้บ่สุ สั้นใส่ซ้ำไว้บ่คันตู้เย็นผัด
เย็นแล้วเขายังบ่ถือ
ใส่ตู้เย็นมันผัดมันสิใส่ได้บ่วะ ใส่ซ้ำสั้นไว้เนาะ
บ่ได้ใส่บ่
ยังลูกนี่ เออเอาขึ้นเทิงพุ
เอาเขาในเถอะนะ
อืม
เขาในไปทีเขาใน
ปลาขนมปิด
สวัสดีพี่น้อง โอ้โหนักคุณควร
ครับครับลูกครับ
สี่ร้อยอ่ะ
เขาเอาตู้เย็นตัวน่ะเขาในถูกห้ามเขาในเปิดไว้ทั้งถูก
อืมเอาเอา
เขาใน
เออ โอ้มือบายบักผีก็มาจกตาเจ้าของบัดนี่ โอ้ย ล่างคือบ่ออกกะสู้บ่มือน่ะบ่
มันได้ชอบบ่ใส่เกลือบ่
มือบาย ปิดบักผีก็มาจกตาเจ้าของ
เกลือบ่
เฮ้อบ่ได้ใส่
เกลือใส่เขาเนี่ย
<laughs> ล่างมือบ่ได้ใส่เกลือมันบ่ออกเนาะพี่เนาะโอ้ตายแหละ โอ้ย ผู้เห็ดกินพี่น้องผู้เห็ดอิหยังนี่หมู ผู้เห็ดกินถาพี่น้องจ้าเห็ดกินถาผู้ไปปักซองกับผู้อยู่ อืมแซ่บแซ่บแซ่บ คักคักคัก คักแล้ว
ที่ตั้งหงเนาะ
ไว้เดี๋ยวเราสิหลอกมาหุงก่อนพี่น้อง
เอามันแค่มันโถมันโถมันโถ นี่ว่าลูกตอนมือเอ้า
ใส่ละเม็ดเขานะ ดอกมาหุงตำก่อน เรียบร้อยพี่น้อง ตำมาหุงซีมือขาหน่อยเอง ข้าวลายบ่ได้สู่ เบิดแล้วได้ข้าวเบิดเท่านี้ได้สู่ หึ ข้าวเบิดเท่านั้นได้
จบเท่านั้นแหละ
ข้าวเบิดเท่านั้นได้
แบ่งกันแล้วเอาเลย
ถามยายจ่อยนะฮะหนึ่งข้าวน้อยพุ่นบ่
เออ
เราไปจักกับไผสิมากินน้ำนี่ได้เนาะ
ทางรู้เข้ามา
เราไปจักโอ้เราฮักกันมาบ่พอฮอดเช้านาที
อ่ะคือหมดอิ่มจ้ะ
แล้วไซข้าวติ๊บเดียวได้ค่ะพี่นาง
นี่แหละกินไปแล้ว
นี่พี่นางในโคกในย่างได้นี่ ตำหมักหงฝีมือเขาหน่อยเองพี่น้องกินรสกูบ่กินน้ำข้าวดอกยันเขาบ่อิ่มกูตำให้เขาซื่อ
เขาบอกเขาเห็นยังแหละคนจะข้ามบอกเอา มึงจะรีดเอาเอาเนื้อเออว่ามาขมาเนาะ
อืม
เขากินก่อน
หน้าตาตำหมักหงฝีมือเขาหน่อยพี่น้อง
เจ๊ข้าวขาวบ่พ่อ
มันฮ้อนลูกมันฮ้อน
ปุ่นยุบตำหง ฮะฮะ
อุ้ยบ่ค่อยขาด
บ่บ่เปื้อนไว้นอนรถ
นอนเลย
พื้นเที่ยงเขาก็เสร็จเอา ย้อนไปลุ่มผู้ดำผ่านเนาะ
ไม่ใช่ที่เขา
อืม
คือว่าจะสามสิบอยู่กับเบิด คิดมันก็ปลาแล้วอ่ะ
โอ้ยไปแห่ปาก บวง
หืม
เอามือไปแห่ปากก็ถูกบนหัว
อืม
ไผ
นี่แหละ
ใหญ่ปากปลาทู
เอามือไปแห่ปากก็ถูกบนหัว
มานี่ติดหลอดนี่อ่ะ
อืมเอาลงหลุมพาตก
ติดหลอด
ลีดไอ้ลีดขึ้นมาพาข่าวนะลูก
อืมผักบุ้งมันจะเก็บเนาะ
โอ้ย
เก็บบ่ ท่านท่านกินแหละ ก็ถูกกินแล้วนะ
กินโลดกินโลดบ่เก็บกระยา
ใช่นะไปไปนะ
เฮ้ย
กำลังมีได้
วัดแล้ว
อืม
ใจท่านติ๊บ
อิ่มอยู่ดอกอิ่มอยู่ดอก
นี่ก็มันแดงเนี่ยก็จะที่โหลดไว้ลูก
ตำมะฮงทอดหมูปิ้งปลาทู ผู้ได้ลูกผู้ได้ เอาขามาแล้วนี่ได้น้ำแม่ดำนี่นี่
นี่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 
คือบอกมากิน
อ่า กระปุ่นยุบตำมะฮงพี่น้องเอ้ยแซ่บนัว ตำมะฮงหมากหนึ่งเบิดพอดีแล้วทั้งแกนทั้งหยังมัน เดี๋ยวจะไปฉี่เพอซะวะ อืม
อ่ะมาพี่น้องมาบัดนี้มา
อืมไม่ได้ซอกค่ะเจ๊ดำ
มาเด้อมาเด้อ
กินอยู่รวมบ่เฮ้ย
เออ
ใครบอกกินน่ะ
ใหญ่นวล
โอ้ย บักกอนหน่อย
โอ้ยใครให้มันแล้วในน้ำเลย
คือบอกกินข้าวก่อนจะไปอันนั้นนะลูก กินเพอ
ถ้าตั้งอยู่ในผู้เด้อ
อืมบ่ไปยังดอกกินก่อนเดี๋ยวเขาไปกินน้ำ
ถ้ากินเนี่ยได้จะ
ไปซีมึงดูไปถาวตำน่ะจักแสบบ่แสบ
สวัสดีพี่น้อง
กินคำเดียวเลยลูกได้เลย ผมมึงว่าเขากินจะคำ
ผายผู้แค้นนะลูกหือขึ้นแน่
ขึ้นมาแม่
ขึ้นมาขึ้นมา
กูหาขึ้นมากินที่เทิงพี่ก็ได้
ขึ้นมาพี่เต้หัก
มามามาสบายดีพี่น้องมาเริ่มไปเถอะ
ขึ้นมาเทิงพี่
กินที่ใช้ก็กินโลด
อืม มานะแม่พี่นางแล้วแหละ มาผู้อยู่หูกับผ้าหนึ่งพี่น้องผู้
สวัสดีพี่น้อง
มาปูขึ้นมา
อยากกินไอ
อย่ากินเด้อเสือเหลืองอันเด้อ เสือเหลืองๆนะอย่ากินเด้อ โอ้ย
เอวของนอกเลยบาท
ข้าวข้าวข้าว
เฮ้ยคันกินข้าวแล้วประหยัดแน่
เอวของนอกผักเข้าบาท
โอ้ยผ่า
เงินนะบ่ไปซื้อกะยาเพอนะคันกินข้าวแล้วแล้ว ประหยัดไว้ใส่มือมุมเฮาบ่มีแน่
อืม
อันนี้จะคิดกัน
แซ่บเนาะ
อืม
อืมที่ขอไปนะ
โอ้
ไปเห็นยัง
กินกิน เอานี่
ห้ามกินข้าวปุ้นบ่ลูก
สวัสดีพี่น้องเด้อ
ปู
พี่น้อง
กินข้าวเที่ยงกันเด้อ
เออยุบเอาทั้งปูมาตำอันนั้น
พี่น้อง
กินกิน
ข้าวปุ้นก็ได้
แซ่บแซ่บ
อาหารเที่ยง
อืมอืม
เฮ้ยเองน่ะกันกินตอนนี้มันก็เจ็บปะเด็กกูได้เอ้ย
มันก็ไปไปกอยตีเฮ้ย
เดี๋ยวไปแดก ใช้เป็นกอย กอยเลยเฮ้ยอาหารกินหลอดมั้งนี่
บอกว่าแต่ตอนนี้
ลวกผัก ย่างผัดจากจำปลาแดกบาทนี่
แต่ว่าในพายุมา
แต่ไฟหุ่มไม่ใช่เฮ้ย
หน้า
ดำพระอีหุ่มอยู่ในเซิงเฮือนนั่นเจน่ะแดงให้ได้ดำอีกันมันมาขึ้นเมื่อเช้าเนี่ย
โป่งแล้วโอ้ยยังในท้องอยู่
กำลังซ้ำนี่ซ้ำนี่
โอ้ย
ห้ามห้าม
มันพอกินหรือไม่กิน
อีกันมาอันน่ะเช้าเนี่ย
เราเริ่มปรุง
ถ้าเป็นคนขึ้นบ่จ๊ะ
อีกันกับบักกัน พวกอีแน่นให้เด้
อืม อืม
พวกอีแน่นน่ะกันน้องน่ะสื่อสัน
บ่ทันไป บ่ทันไปสิ
ไปใส่
อืมไปแต่พ่อแต่แม่
สิ้นเดือนเขาก็สิไปในไวๆนี่แหละแต่ว่า
กินนะบ่ แถมแน่เลย
มันกินมื้อละเทื่อมันไปแล้วยังตุ้ยมันว่ะ
ตามมาหงเบิดป้าได้พี่มาเด้อ
เอาเด้อ
เออ
แถมแน่แล้วเราเราแถมจะแถมยัง
มันแทมยังปั่นมันว่ะ
สงสัยอันปั่นคาเคียง
เออ
อืม
มันปั่นอะไรนะกระตุก
มามา
อืมอืม
ว่ะ
เอามายังลูกหลานที่ที่มาทำอยากกินยังลูก
อืมอืมอาหารเที่ยงร่วมญาติวันนี้พี่น้อง สองผ้าขาว
เด้อพี่น้องเด้อกินข้าว น้ำมันตัวไหน
บ้านเดือนเห็นกันหนึ่งเนาะ
น้ำมัน
อืมเขาบ่มี
เดือน
แมน
เรื่องงานกับบ่เห็นกัน
บ่เลว
สบายดี
บ่มีมีงานกันโดนๆอยากออกมาที่หนึ่ง
อืม อืม อืม
อืม
เอาทำมาถึงมาลุกนะ ยื้อเอาพอกัน
มากินผัก
เรียกพอหา
หืม
อืม
หมักเล่นเฮ้ยหมักเล่น
อืม
มาเล่นเลยบ่ให้มาเล่น
บ่แม่นแนวกินดอกอันนี้
มายังมันก็เชื่อ
ให้มันกินเลยนะ
บ่แม่นบ่แม่น
มันก็สมสมอมนัวอะไรกะสุ
โอ้ย
ทั้งลมได้ค่ะแม่ง
ไม่เฮ้ย
จะแซ่บ
ถ้าเราพ่อเขาแม่ลูกตลาดเด้อ
ทางทางล่างพ่อเลยบ่
เบิดระเบิดทั้งล่าง ทอดหมู
แบ่งครึ่งหนึงไอ้ฮัก
อืมยังถึงเลย ต้องเบิดกระบอก
ลงไปทำหลุมเนาะ
ตาอ่อยบ่ได้ขึ้นมากินบ่
มาเอาเด้อ
ไปให้ป้าอ้อยทำมาพ่อ
ว่าตาอ่อยบ่ได้ขึ้นมากินบ่ว่าให้เล่าแหน่
เราเข่าไปแล้ว
ไปไล่ลุงเลย
แล้วมาเข่าไปแล้ว
เออเราไป
เออ
อืม
เออ
เวลาไปซาปลาบ่เฮ้ย
เดี๋ยวว่าแล้วมาเข่าไปกินเลยแล้วไปแล้วไปแล้ว
สงสัย
โอ้ตัวนั้นแล้วเฮ้ยป่นปลาดุก
คนกระดูกเนาะ
อืม
สงสัย
อืมใส่เกลือ
โอ้ข้างหน้าก็ หาหกคน หมอศิลป์พะนำลูกบ่ได้กินน้ำหมูดอก
ไม่ใช่
กินน้ำลัง
ไอ้น้ำลูกคือไก่ว่าหนู
มันบ่นั่งได้
แล้ว
จำเนาะ
มันบ่นั่งได้ บ่นั่งคือก้อนน้อยได้
อืม
เออเออเออโห <laughs> โอ้ยหำเอ้ย เอามาจ้ำให้ยากินได้มะ
จำพญาไงลูก
จ้ำให้ยากินแน่ หำเอ้ยจ้ำให้ลูกสาวหลากินแน่
ไปไม่ใช่ให้ลูกสลากินลูกไป
เอามาลูกมาให้ลูกสาวหลากินน้ำ น่ะคันว่าลูกสาวหลาน่ะหูจักคือหยังนี่
จาก
น่าใส่ลูกล่ะโอ้ย
โอ้ยเนาะ
จ้ำหยังอันนี้นะเจ้าจ้ำหยัง จ้ำน้ำมันนะโอ้ย
ไอ้หัว
มันหูเรื่องเบิด
อืมจับอยู่เลยจับมากิน
ไม่กินเนาะ
ไม่น่ามันบ่หักคอบ่
มันมันฮ้อนมันจะดูหละมันฮ้อนโอ้ยฮ้อน
ฮะ ฮะฮะ
พูนตัวมันเย็นอยู่ถ้วยตัวนั้น
นี่ใช้แต่ที่ป้าป้าใช้แต่ที่หรอแต่จะไม่
กินเอาตอนนี้
โอ้ยมันลุกนะ
เอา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 
มันฮ้อนลูกหละ
ขอบแม่นั่นแหละจำแจวานเมื่อวานนี่นะ
มาที่หรอทำไมไม่
มันจะได้ หมอเอาแล้วนะ
ยอมแล้วยอมทำหน่อยนี่ เกี่ยวกับว่า
อิ่มพี่น้องเอ้ย อิ่มขากปันยังดีเด้ออภอยมานะลูก สองผ้าขาวพี่น้อง ทางนั้นก็เมื่อแหละพี่น้องเอ้ยน้องสลาก็ฮุบ ฮุบลูกเมื่อไรบ่รักเมื่อรถจักร
พอเขาชวนอยู่แล้ว
เอฟ ซี ถามว่าอายุแม่บ่าวดาวเท่าไหร่ห้าสิบสามค่ะท่านผู้ชม
โตน่ะปีหนึ่งมันเกิดคนโตนี่เอ๊ะนั่น
เจดำนะห้าสิบสองปี
เออ
แม่บ่าวดาวลื่นเจดำหนึ่งปีเนาะ
วันนี้พี่น้อง
อืม กินข้าวเรียบร้อยพี่น้อง อันเออให้กินกระตำมันหุงนะบอกกินวะพี่
จะกินแบบพันค่ะเด้
ห่วย
โอ้
มัน
ยมาจะป้าเตียงก็มึง
พันกระพุ้นนั่นแล้ว
เป็นตา
พอกิน
เป็นตาสั่งเด้ อืม
กินแบบพัน
ตัดภาพมาเปลี่ยนสำเนียงพี่น้องเลย
แบบพันใจอันนั้น
พากันกินข้าวเที่ยงอิ่มเรียบร้อยพ่อใหญ่อ๋อยก็เอาข้าวลงไปสงสัยภาษาป่า
ไปหาง่ายนะพักหยาดาวกินเลย
เราเอามาปั้นเขา
เออ
ผู้พักก็ใบมะม่วงผู้ใบ